สวัสดีจ้า สวัสดีส่องเช้าๆมื้อนี้จ้าพาพี่น้องมาเลาะป่าหาหน่อไม้จ้าหน่อไม้หน้าหนาวพี่น้อง หาหน่อไม้หน้าหนาวกันจ้าปลายเดือนพฤศจิกายนจ้า มื้อนี้ก็มาเข้าตู่หมู่จ้ามีเมสีเมเนจ้ามาหาหลอกกดมาน้ำจ้ามันก็สิได้บ่บุพี่น้องแต่เห็นหน่อไม้แล้วจ้าเดี๋ยวเราไปหานำกันจ้าพี่น้อง หน่อแรกของเฮาจ้ะ แหนงหน่อไม้ไปแกงแซ่บๆ เข้ากับชั่วเข้าไปหนึ่งที อู้อย่าลงกลางกอเด้อจ้ะ น้ำลายแห้งจ้ะ นี่ลงมาแล้วจ้าพุ่น อีกหน่อหนึ่งจ้ะ สิลงกลางกอบ่ละจ้ะพี่น้อง บ่สามารถจะเอามือเข้าไปหักได้เด้อจ้ะ หกแห้ง ชึบ หกแบบหกคักดีๆจ้ะ อุ้ย เอ้ยทางเขา บ่ได้ใส่ถุงมือจ้ะแหงใส่ถุงมือแหงเกาะพี่น้อง แหงออกจากป่าบ่ได้บัดนี้ เพิ่นเกาะกับน้ำ บ่แม่บ่ค่อยถนัดใส่ถุงมือเด้อจ้ะ นี่ สุดยอดจ้า ขุดมันลงติ่งเหรอพี่น้อง จักสิเป็นหัวหรือบ่เป็นหัวจ้ะ อือ อึ๊บ แต่หัวหน่อยให้แต่ดึงก็ขึ้นนะ นะ พี่น้อง มันบ่เป็นหัว มันไม่เป็นหัวปลูกไว้ที่เดิมจ้ะ มันก็มาลงอยู่เหงาใหม่จ้ะจ้ะ มันมาขัดตัวลงเหงาใหม่ มันเน่าพี่น้อง นี่มันเน่า โอ้ย เสียดายจ้ะ เสียงเขาเจ้าขี่เรือเลย อุ๊ย เอ้ยน้อง แม่ หัวบังห้ามนึง โอ้ย แบบมันอยู่หากใหม่จ้ะบ่มีชิ้นดีเลยจ้ะ เสียวก้นเพิ่นละบ่ล่ะพี่น้องคุณนะ ก้นเพิ่น แบบใหญ่ อู้ยังเพิ่นสุดก้นเพิ่น เสียดายเด้จ้ะ มันแอบเฮ็บพี่น้อง เฮ้ ทางนี้แห่งสิหัวใหญ่ ไปกลห้างตบหมวกนั่นแหละโอ้ยพี่น้องกองลม <laughs> หนึ่งน้ำกันแต่ว่าน้องเมย์จะเอาหัวนี่ได้บ่พี่น้อง ขานี่แหละ ขึ้นบ่ได้พี่น้อง โอ้ย หัวใหญ่ๆคือหันเด้อ โอ้ย บ่ซ้ำเมื่อกี้แล้วจ้ะหัวน้อยหน่อย เสียดายน้องหันเด้พี่น้อง น้องหันหัวบักใหญ่ พี่น้องโอ้ย หัวแบบนี้ล่ะ คุณนะ โอ้ย สุดยอดเลยจ้ะ คนสุดข้ามแล้วมองนี่เดี๋ยวเราต้องมานั่งอีกจ้ะคือว่าข้ามหลายอยู่จ้ะพี่น้อง เด็ก หัวมัน หัวที่ซับเบิ่งหันก็เกือบซ้ำนี้เลยจ้ะแต่เสียดายนี่จ้ะ โอ้ย สุดยอดจ้า มาลุ้นหัวนี่จ้า โอ้สักหัวหน่อยเด้อ ขออีกนี้หัวใหญ่ๆนะ โอ้ยพี่น้องมันเน่าอีกแล้ว มันจ้ะ มันเพิ่นเน่า โอ้ เหลือยังไว้ให้ผู้ขาเนาะโอ้ นี่ ข้ามไปหาหน่อไม้กันจ้ะ มันหัวบนเนาวัด ข้ามไปหาหน่อไม้ ไปนำละพี่น้อง ยังอยู่อยู่อยู่ลูกอ่ะ หอบพี่น้อง เกิดว่า มันนั่นหัวมันเน่า เราจะข้ามน้ำไปหาหน่อไม้กันจ้า เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันจ้ะพี่น้องจะสู้สิมันเป็นไรจ้า คือมันใส่เกลือปุดมันกันยางปั๊บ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 บ่มืน น้องเมฆก็พอใส่ใส่ปุด โอ้เป็นไตยูพี่น้อง ปุด ถามคนไปปลายเด้ ไปจ้า บกตูบนี่มากเลยน้ำขนาด โอ้ยอาบน้ำให้เมื่อวานหอมฉุย เล่นน้ำอีกเลยพี่น้อง คน ถึกใจเพิ่นคัก ไปกันจ้า หน่อไม้พี่น้องหาหน่อไม้เหรอ เมื่อยพี่น้อง มันมีแต่หัวเน่าๆอู้ หนึ่งหน่อ ชุบ สองหน่อ สองแหนงพี่น้องพูดนะตั้งจะคอยจ้า
หักออกมาสิ
ละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ย
ตายดีตาย
โอ้ย
บอกมันก็เอาน้ำเนี้ย
ก็เอาบ้องตัวสิ
ครับผม
นี่
ยาวรัดฟาดเลย
จ้องทำไม
อีกแล้ว
จ้องทำไม
จงบ่ได้
สูงสูง
ไม่จงเอาเลย
เอา จองลงเอาจะหัก <laughs> พี่น้องความลำบากยากเข็น สู้ทนบ่ได้ เอา เสร็จละ เสียดายตาเนี่ยเด้อพี่น้อง <laughs> ไอ้บอกพี่ไว้แล้วบ่หัก บอกให้แล้วหักแล้วก็บ่หัก มันมันเล่นไปก่ออื่นเหรอพี่น้อง <laughs> น่า แล้วเขาก็สิซับเอาบ่องเพิ่นจ้า นี่พี่น้อง แดงจึงแดงจึงครึ่ง หักเอาคอเพิ่น โอ้เสียดายคอเด้เพิ่นหัก เป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นหนาวพี่น้อง เสียงกระเทียมแหบเนี่ย เลยจ้า สุดยอดให้อยู่ในหลืบเลยจ้ะ แหนงหนึ่งเดี๋ยวพ่นจ้ะ โจโค แบบสูงเลยจ้ะ แสงกระซองพี่น้องโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย สิหย่อนแสงมาจักหน่อยแล้วจ้ะ บนหน่อยแล้วพี่น้อง นี่ สุดยอดเลยจ้า งามๆอ่อนๆจ้า งามๆจ้ะ ฮักเอาคอเพื่อพี่น้องคอเพิ่นอ่อน นี่ พี่น้อง มันเป็นสีลมเขาก็ลมพัด เสือเสือ มุดเอากันจ้ะ อืม ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ ยังหน่อยยังไง ตื่มตื่มกัน อืมอืม จ้า โอ้ยเพื่อนๆนะคะ สามตัว เอาไปเลยพี่น้องไม่ถูก มัดขาเลยจ้ะ อ๋อยังทำทำ ยังไม่ตายอันนี้จ้ะ เอาบ่ได้คือกัน สำนีเลยพี่น้อง เอาบังเพิ่นจึ๊บ บังเพิ่นอ่อนดีจ้ะ เอาบังสิจ้ะ นี่ สุดยอดเลยจ้ะ อึ๊บ หาบ่อยากบ่มีดอกมันสั้น อืมจ้ะ ฮะ โอ้ย ยอดจ้าโอ้ยหมบตก มึงพี่น้องมาสนค่ะ สรุปผลงานจ้าพุ่นนะสองกระตาหน่อใหม่มันแซงก็ได้พุ่นมันแซงหัวใหญ่ๆพี่น้อง อันนี้ก็หน่อใหม่ตั้งมีอันนี้ตายพี่บอย แต่ซ้ำนี่เราจะได้แกงอยู่ดอก <laughs> คือสิได้แกงหลายอยู่ละ
แม่ได้เอามีดมาบ่
สำหรับมื้อนี้บ่มีหยังแล้วจ้าขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุทุกคนจ้ามื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกหลานด้วยนะจ้า
พี่สีมีดมาบ่
มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย
ได้ครับ
เอาฝุ่นหมดตัวแม่นิดพี่น้อง <laughs> คนมันจับจับมันเพิ่น มัน
นั่งลง
ฝุ่นแม่ชีบ๊ายบาย กับเพื่อนพี่น้อง ได้หน่อไม้เมื่อแกงแรงแล้ว
แต่นี่เป็นยังไงเนี่ย
ฮะ นี่หยัง จะสิไปทางไหนสัตว์ ขึ้นก็ขึ้นทางนี่ลงก็ลงทางเก่าจ้า นะพี่น้อง <laughs> เต้เต้เต้
มกมั่มผู้ใดนี่สองมกนี่ มกมั่มไปนี่
โอ้ยค่อนข้าง มายากมัน พี่น้องเอ้ย ก็เป็นมาบ่ยากได้แต่บอกได้ก็ได้ โอ้ย
โอ้เมฆมาผิด
อิหยัง
มาผิดทาง
ก็บอกแล้ว เจ้าละไม่เชื่อ โอ้ยมักเล่นน้ำแท้เนาะ หนาวบันไดก็บ่หนาวนำหมู่ เป็นตะมื่นตลาดตุ่มอยู่บ่ล่ะนี่
เด้อเด้อแม่เด้อ
<laughs> ไปจังไดล่ะ
ตัวลงไปลงอีหมูถ่ายว่ะ ตกน้ำจุดจุดจุด
อ้าว เย็นมาก ขนาดขี้ตมเย็นอยู่ ว้า โอ้ขาขา ลม อ้าว
โอ้ my god ฝรั่งกลับมา นี่ไปนี่แล้วเมฆ
ฮะ
ไปนี่ละ
ยังด่า ก้น ทำนี่ล่ะ
ถ้าป้อมแบบไก่นึงมัน
เอาอันนี้เลิกกลัวได้ล่ะ
แล้วก็นอนเดียว แล้วก็นอนเดียว
อาบน้ำออกเลย อาบน้ำให้เมื่อวานมาเล่นขี้ตมอีกแล้ว เป็นพลังหินพี่น้อง อุ้ย
ตรงนี้เป็นพระลานหินนะครับผมพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือมื่นแท้
เป็นเป็นหินหมดเลยครับตรงนี้
มื่นแฮง หินแบบมื่น
มีแต่หินทั้งนั้นเลย เป็นเป็นดินเป็นขี้หินแบบนั้นครับผมเป็นพระลาน
ไปหน้าน้ำบกเบิดลงมากลางแรม หักแล้วโอ้กลางเต็นท์
เป็นหินแต่ว่าไม่บ่มีขี้ดินขี้หยังนะครับมีแต่หิน เป็นเป็นเป็นมีแต่ก้อนขี้ ขี้หินนะครับ ขี้ขี้หินแบบนี้ครับผมพี่น้อง
เย็นสบายจ้ะ กลับบ้านเรา ให้กินเขาพี่น้องเขาได้กิน
อันนี้เป็นอันอัน สมัยวรมันทั้งใดเนาะนี่เนาะคือมีอันนี้ สมัยขอม เป็นปราสาท คือปราสาทหิน <laughs> ปราสาทหินพี่น้อง ทางเทิงบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นมีปราสาทอยู่บ่
พัก คือว่ากะสิว่าแม่นเธอเนาะนี่ไม่ลวดลายพร้อมเด้นี่
แม่น
นี่พี่น้องไม่ลวดลาย
เห็นมีลวดลายนำเนาะนี่เนาะ เป็นเป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก
ไม่ไม่ลวดลาย รถจอดอยู่บนนี้
ข้างล่างนี่เป็นสระอโนดาต
กลับละจ้า กันคลิปหน้าพี่น้องหน้ามือไหมไปสิไปหาหยังจ้า บ๊ายบาย